พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มี 5 คู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคู่เลยครับ คู่แรกก็สำคัญแล้วนะครับ เอเวอร์ตันกับอาร์เซนอล6โมงครึ่งนะที่กูดิสันพาร์ค เอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ที่ 15 ก็จริงนะแต่ว่าอยู่เหนือโซนตกชั้น 14 แต้มฮะ สบายๆฮะ แม้ว่า 5 นัดหลังจะไม่ชนะใครก็ตามฮะ ก่อนหน้านี้เสมอ 4 แล้วมาแพ้ลิเวอร์พูลนัดล่าสุดในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ 0-1 แต่จริงๆ ก่อนจะแพ้ลิเวอร์พูลภาพรวมๆเอเวอร์ตันก็ไม่แพ้ใครมา 9 นัดนะฮะ ข้อเสียคือโดมินิกคาเวอร์ลูวิน เยสเปอร์ลินสตรอมพวกนี้ยังเจ็บนะ ก็มี NDI เบโต ดูโกเล่ แจ็คแฮริสันนะอยู่ในแนวรุก อาร์เซนอลตามลิเวอร์พูล 12 แต้มนะเหลือ 8 เกม งานของอาร์เซนอลคือชนะทุกนัดที่เหลือแล้วดูว่าพอหรือเปล่านะฮะสองนัดหลังก็ชนะในบ้านแบบฮือๆนะฮะกับเชลซีก็ 1-0 กับฟูลแลม 2-1 ฮะกาเบรียลมาการเยสเซนเตอร์มาเจ็บเพิ่มอีกคนนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีคาราฟิออลี่กาเบรียลเชซุสโทมิยาสึไคฮาแวร์ตพวกนี้เจ็บหมดเลย ยังดีที่ได้ซาก้ากลับมาแล้วก็ฟอร์มดีด้วยนะฮะเมริโน่ก็ยิงเรื่อยๆนะทอสซากลางแน่นปักเลยฮะไลส์ปาเตและโอเดกาเป็นเกมที่หนักของอาร์เซนอลแน่นอนนะเพราะเอเวอร์ตันนี่แพ้ยากแต่ว่าแม้ว่าทอฟฟี่จะเหนียวแต่เกมรุกก็ฝืดนะน้าแมวให้อาร์เซนอลชนะแบบบุดหวิดนะครับบุกชนะ1-0ครับคริสตัลพาเลซกับไบรตันที่ลอนดอน3ทุ่มนะพาเลซอยู่ที่ 12 4 นัดหลังกดไป 10 แต้มเลยแต่นัดล่าสุดไม่ดีนะไปเสมอกับเซาแธมป์ตัน 1-1 ต้องไล่ตีเสมอเขาท้ายเกมด้วยครับ3ตัวบนมาเตต้าเอเซ่อิสมาลาซามีทีเด็ดนะไบรตัน2นัดได้ไปแต้มเดียวก็คือไปเสมอแมนซิตี้ 2-2 แล้วก็มาแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้านเลยฮะ 0-3 เกมเอฟเอคัพรอบ8ทีมก็เสมอฟอเรสต์ 0-0 และยิงจุดโทษแพ้เขา เวลเบกมิโตมะชูอัลเปโดมินเต ลงเล่นนะฮะลุตแต่นี่ยังไม่ฟิตนะก็ บอลเกรดใกล้เคียงครับพาเลซกำลังทำได้ดีต่อเนื่องยกเว้นนัดล่าสุดที่ได้แค่เสมอบ๊วยอย่างซาแธมป์ตันนะฮะไบรตันก็เป็นบอลที่มีทีเด็ดในเกมรุกนะฮะดูหนักหน่วงรุนแรงกว่าพาเลซด้วยซ้ำครับนะแมวว่าโอกาสที่จะจบ 1-1 มีสูงอิปสวิตกับวูฟนะฮะคู่นี้สำคัญนะเพราะว่าวูฟอยู่ที่ 17อิปสวิตอยู่ที่ 18อิปสวิตตาม 9 แต้มพื้นที่ปลอดภัยกับโซนตกชั้นอิปสวิตต้องชนะเท่านั้นเพื่อบีบให้เหลือ6นะฟอร์มล่าสุดถือว่าดีนะบุกไปชนะบอร์นมัธ 2-1 นะเลียมดีแลบบอร์ดเฮดเอนซีโซนะอยู่ในแนวรุกส่วนวูฟ3นัดกดไป7แต้มนะเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ชนะเซา 2-1 ล่าสุดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 1-0 มาเตอุสกุนย่ายังแบนอยู่ฮะนัดสุดท้ายแล้วนะ ยอร์เกนสตาร์ลาเซนทำหน้าที่ทดแทนได้ดีนะฮะซัดกันนัวแน่นอนนะบอลหนีตายแต่วูฟดูหนักหน่วงและก็น่าเชื่อถือกว่าคงเอาตัวรอดกลับออกมาได้นะฮะมีโอกาสเสมอ 1-1 สูงถ้ามีทีมชนะนะแมวเลือกวูฟชนะ 2-1 เวสต์แฮมกับบอร์นมัธนะฮะ3ทุ่มเหมือนกันนะฮะ เวสต์แฮม3นัดมีแต้มเดียวล่าสุดแพ้วูฟวันนี้ใช้คูดุสปาเกต้าวอร์ดพาซูเช็คเหมือนเดิมนะส่วนบอร์นมัธหนักกว่า5นัดได้แต้มเดียวฮะเสมอ1แพ้4ล่าสุดแพ้อิปสวิต 1-2 การไม่มีตัวหนักหน่วงในแดนกลางอย่างไลคริสตี้นะฮะการไม่มีจัสตินไคเวิร์ดทีเด็ดในแนวรุกส่งผลนะแมวเลือกเวสต์แฮมนะเพราะว่าเล่นที่ลอนดอนให้เวสต์แฮมชนะ 2-1 คู่ดึกนะฮะ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะแอสตันวิลล่ากับฟอเรสต์วิลล่านี่อยู่ที่ 7 ในลีกชนะมา 2 นัดติดเลย เกมเยือนด้วยนะฮะ ไปยิงเบรนท์ฟอร์ด 1-0 และยิงไบรตัน 3-0 แต่อย่าลืมนะพวกเขามีเกมสำคัญกับปารีสแซงต์แชร์กแมงรออยู่นะฮะนั่นหมายว่าวันนี้ตัวจริงผสมตัวสำรองเลยแหละนะฮะแรดฟอร์ดโรเจอร์อาเซนซิโอ เจคอบแรมซี่แม็กกินเตลมัน น่าจะได้ลงนะ แล้วอองลี่วัตกินอาจจะได้พัก ส่วนฟอเรสชนะมา 3 นัดรวดนะฮะเตะในบ้านชนะแมนซี 1-0 ไปชนะอิฟสวิช 4-2 ล่าสุดชนะแมนยู 1-0 ฮัสซันโอดอยกิฟไว้เอลังกาพร้อมลงนะฮะ ดูว่าคริสวูดจะผ่านความฟิตหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็เป็นอโวนิยี่ที่เล่นแทนนะวิลล่ามีเกมกับปารีสรออยู่ สมาธิอยู่ตรงนั้นนะฮะนั่นหมายว่าวิลล่าคงไม่ชนะ ก็น่าจะจบที่ 1-1 ถ้ามีทีมชนะน้าแมวเลือกฟอเรสต์ด้วยซ้ำวันนี้ฟันธงสกอร์ 5 คู่นะฮะเอเวอร์ตันจะแพ้อาร์เซนอล 0-1 พาเลซจะเสมอไบรตัน 1-1 อิปสวิชจะเสมอวูฟ 1-1 หรือวูฟบุกชนะ 2-1 เวสต์แฮมจะชนะบอร์นมัธ 2-1 และวิลล่าจะเสมอฟอเรสต์ 1-1 หรือฟอเรสต์บุกชนะวิลล่า 2-1 ครับผม